นี่คือคอตนี่เธอชอบวาดรูปเป็นชีวิตจิตใจเลยล่ะ มีรูปที่เธอวาดอยู่ทั่วทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นบอลแก้ว บนกาต้มน้ำก็ยังมีด้วยหรือ ยายคอตนี่ บนนิตยสารเล่มโปรดของพ่อก็ด้วย ยายคอตนี่โอ้ย และแม้แต่บนตัวของพ่อ ยายคอตนี่ นี่มันก็จะมากเกินไปแล้วนะ ได้จะเอาอย่างนี้ใช่ปะพ่อจะส่งลูกไปเรียนโรงเรียนสอนสักลายเลยก็แล้วกันลูกจะได้วาดลวดลายบนร่างกายของคนอื่นเป็นงานหลักสักทีนี่คือคอตนี่เพื่อนใหม่ของพวกเธอคอตนี่ยังงั้นเหรอ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนของเรานะ ที่นี่เราทุกคนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วคอนนี่รับรองเธอจะต้องชอบที่นี่แน่ๆถุงมือกล้วย อุปกรณ์สักลาย มาเรามาเริ่มฝึกฝนกันเลยดีกว่า ฉันอยู่ที่ห้องอื่น ตอนนี้เป็นเวลาพักกลางวัน ว้าวทำกันออกมาไม่เลวนี่สาวๆ อ้าวเอ้ยเราจะต้องสักบนกล้วยให้หรอกเหรอเนี่ยโอ้ยไม่ได้เรื่อง หนูทำเสร็จแล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าอาจารย์สั่งให้เธอวาดรูปปลานะเธอสอบตก ไม่เอาอ่ะไม่เอาฉันไม่อยากจะได้เกรดต่ำๆจะต้องหาวิธีอื่นแล้วล่ะคอนนี่เธอร้องห่มร้องไห้ทำไมหรอ โอ้ หยดน้ำตาของเธอมีรายละเอียดสวยงามมาก สุดยอดไปเลย เอลเลียนนายขออาจารย์ดูผลงานของนายหน่อยสิ เดี๋ยวอาจารย์ก็เห็นเองแหละครับเชิญอาจารย์ตรวจดูตามสบายเลยครับ เป็นไงเป็นไงฉันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเธอได้เกรด F ร้องไห้ <laughs> อะไรนะปฏิโตโอ้ยแม้แต่น้ำตาก็ช่วยฉันไม่ได้ พวกเธอจะต้องวาดรูปเหมือนจริงของหญิงสาวไปไปรีบลงมือกันได้เลย ครับของโมโมอยู่แล้ว ใครทำเสร็จบ้างแล้วเอ่ยผมครับอาจารย์ไหนขอดูหน่อยสิ นี่มันเป็นหญิงชรานี่อาจารย์บอกให้วาดหญิงสาวต่างหากเล่าเดี๋ยวปัดเหนียวเลยนี่เอาเกรดนี้ไปเลยเกรด F เนี่ยนะได้ไงกันครับนี่คือเจ้าหญิงที่สวยและสาวนะครับอาจารย์มองไม่เห็นหรือยังไงกันครับมันก็อยู่ที่ว่าจะมองมุมไหนต่างหากเหรอครับอาจารย์ โอเคโอเคเรามาดูดีไซน์ใหม่กันเลยดีกว่า นี่ตั้งใจฟังกันหน่อยสิโอ้ดูเหมือนว่าจะมีคนไม่ได้ยินนะเนี่ย แอดลี่ เอาหูฟังมาให้อาจารย์เดี๋ยวนี้ ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร ยังไงเช้าฉันจะต้องหาทางออกให้ได้อยู่ดีแหละ ป๊าดอะไรกันเลยเนี่ย นี่คือลำโพงมือของฉันจากเพื่อนๆ เสียงเจ๋งมากเลยเนาะเพื่อนๆว่ามา แอดลี่ ปิดเสียงเพลงเดี๋ยวนี้ฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอ แล้วก็เลิกเต้นยุกยิกยุกยิกกันได้แล้ว ฉันมักจะมีเสียงเพลงอยู่เคียงข้างเสมอแหละ <laughs> ได้เวลาตรวจการบ้านกันแล้วนะเด็กๆ ไหนขออาจารย์ดูหน่อยสิ ไม่เลวนี่คอตนี่เยี่ยมมากเยี่ยมมาก แล้วแอดลี่ล่ะ ว้าว ดอกไม้ของเธอสวยดีนี่ เก่งจังเลยเนาะ เอลเลียน นั่นอะไรนะฮะลายสักรูปนอนอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้เรื่องไม่ได้เล่าเลย เชอผมแก้เกรดเองก็ได้ครับ อ้าวเฮ้ยนี่มันเป็นลายสักวิเศษเลยยังไงกันเนี่ย งงจัง พ่ออาจารย์ใช้หมึกวิเศษยังไงล่ะ แต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเสียงนี้มาจากไหนกัน มีอะไรอยู่ในนั้นกันนะ เอ๊ะสงสัยจัง โอ้ยเดี๋ยวนั่นใครกันอ่ะอยากจะได้ลายสักบนตัวหรือยังไงกันฮะ ไม่ครับฉันแค่อยากรู้อยากเห็นไปเฉยๆแค่นั้นแหละอย่าครับอย่าแม่จะต้องฆ่าฉันแน่ๆเลย ดูซะก่อนเถอะนายมันไม่ได้ดูน่ากลัวเลยสักนิดเดียวอ๋อเจ๋งเป้งฉันไม่ใช่เด็กน้อยอีกต่อไปแล้วเอ้เดี๋ยวจ่ายเงินมาก่อนสิ แต่ฉันไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทเดียวมีแต่แซนด์วิชเนี่ยแหละโอเคตกลงปะแม่เพิ่งจะทำมาให้ฉันหยกๆเองโอเค แซนด์วิชก็ได้ขอบคุณมากๆเลยนะเพื่อนฉันจะมีชีวิตใหม่แล้วเย้ ว้าวลายสักเจ๋งเป้งมากเลยอยากจะได้วางตังเธอสั่งให้ฉันหน่อยได้ไหม เอลเลียนเขียนสูตรลงบนกระดานหน่อยสิ <laughs> เชื่อดิเอลเลียนเขาทำไม่ได้หรอก E เท่ากับ M แล้วอะไรต่ออ่ะอ๋อคอตนี่มีโพยอยู่บนแขนนี่นี่ครับอาจารย์ผมทำเสร็จแล้วครับ เยี่ยมมากเลยเอลเลียนแต่ยังไงเธอก็ได้เกรด F อยู่ดีเอ้าไงเป็นอย่างนั้นไปได้ล่ะครับก็ผมลอกมาจากแขนของคอตนี่เลยนะครับเนี่ยก็นายไม่เห็นครบทุกตัวยังไงล่ะจ๊ะมันมียกกำลังสองอยู่ด้วยจ้าปฏิโถเอ้ย งานสำหรับวันนี้คือสักรูปนาฬิกาเรือนนี้เอาลงมือทำกันได้เลยเด็กๆ อุ้ยออกมาสวยเป๊ะปังใช้ได้เลยนะเนี่ยเอาแล้วทำไมทุกคนถึงแข็งทื่อแบบนี้กันล่ะ ว้าว
Hmm.
ดูเหมือนลายสักของฉันจะหยุดเวลาได้นะเนี่ย
Hmm.
อาจารย์โคไซคะ หนูจะสักลายให้นะคะ หนูชอบอาจารย์อย่างจริงจังเลยนะคะเนี่ย นักเรียนวันนี้เราจะเรียนเรื่องกายวิภาคศาสตร์ของลายสักกันนะ
Hmm.
เราจะเรียนโดยใช้กระดาษแข่งกันคอนนี่ทำไมเราจะต้องใช้กระดาษแข่งกันด้วยล่ะในเมื่อเรามีแอลเลียนอยู่แล้วนี่ นี่อย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นนะ บนท้องของเราสามารถสักได้ทั้งหมด6ลายบนกล้ามหน้าท้องของแต่ละส่วน เข้าใจแล้วค่ะอาจารย์โคไซ มาเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่า ตรงนี้จะต้องเป็นดอกไม้ รับรองมันจะต้องออกมาสวยไปปังมากแน่ๆ อ้าวหมดเวลาทำกันแล้วเด็กๆ นี่ค่ะผลงานศิลปะเดินได้ของเราค่ะอาจารย์โคไซ ดอกไม้กับนกอย่างนั้นหรือโอ้เยี่ยมมากเลยดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงมากๆเลยเอาน่าเดี๋ยวก็ชินเองแหละเอาเรียน วันนี้มีสอบอ้าวรีบลงมือทำกันได้เลยเด็กๆ
Hmm. Hmm.
นั่นโพยเหรอ พอดนี่ ก็บอกแล้วไงว่าห้ามใช้โพยเอามานี่เลยนะ เฮ้อไม่มีใครเอาโพยของฉันไปได้หรอกเพราะว่ามันอยู่บนตัวของฉันเอง เอลเลียนนั่นอะไร โพยอีกแล้วเหรอ มานี่เลยนะ ในห้องนี้จะต้องห้ามมีโพยเด็ดขาด นี่คือปาร์ตี้สำหรับนักเรียนเรียนเก่งเฉพาะนักเรียนที่ได้เกรด A ล้วนเท่านั้นที่จะเข้าไปในนี้ได้ ขอดูเกรดหน่อย เกรด A บวกไปเข้าไปได้เลยสาวๆนายน่ะเกรดอะไรพักพวก เข้าไปไม่ได้ไม่อนุญาตให้นักเรียนโรยถ้วยเข้าไปข้างในไปกลับบ้านไปนอนเลย หยุดหน้าตานายนี่คุ้นๆนะ ขอดูแขนหน่อยเซ โอ้ยก็กล่าวไว้อยู่แล้วเชียวนายอีกแล้วอย่าได้หวังเลยว่าจะได้เข้าไปข้างในรู้แล้วว่าฉันควรจะทำยังไงดี เอ้าคุณโคไซครับไม่ได้เจอกันเนิ่นนานเลยนะครับเนี่ยว่าแต่เป็นยังไงบ้างล่ะครับช่วงนี้สวัสดีครับนั่นใครกันล่ะเนี่ย คนหน้าเหมือนฉันอย่างนั้นเหรออะไรกันเนี่ยไงถึงมีสองคนไปได้ลายสักก็เหมือนกันเป๊ะๆเลยเอ้าโอ้ยโทรศัพท์หล่นท่านแน่ลองใช้ Face ID ดูสิโทรศัพท์ปลดล็อกครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวนั่นมันโทรศัพท์ของผมนะครับ เรามีเรื่องจะต้องคุยกันเจ้าโลยถ้วยเย้ในที่สุดฉันก็ได้เข้ามาในงานปาร์ตี้นักเรียนเกรดเอล้วนนี่เหรออย่าเพิ่งรีบดีใจไปเอลเลียนเอาแขนมานี่มาเธอเลียนแบบลายสักของครูได้เหมือนเป๊ะเลยเก่งมากเก่งมากเอาเกรด A บวกไปเลย เย้ฉันเป็นนักเรียนเกรด A แล้ว นี่ก็ได้เวลามอบรางวัลนักเรียนดีเด่นกันแล้ว อาจารย์ภูมิใจในตัวของพวกเธอมากๆเลยเอลเลียนได้รองอันดับ2รองอันดับ1คือแอดลี และผู้ที่ได้รับปืนสักลายทองคำนั่นก็คือคอตนี่ยินดีด้วยนะจ๊ะ
หืม
ไปขึ้นไปยืนบนแท่นได้เลย ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนคุณชอบนักเรียนคนไหนมากที่สุดกันล่ะคะ?